Yeah, I'm about to fade away, 'cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And as you fade away.
สรุปเนื้อหานิยายแปลมั่วเรื่องสกิลสุดพิสดารกับมื้ออาหารในต่างโลก เล่มที่ 15 ตอนที่ 32 ไม่เอาสถานที่แบบนั้น เอาละวันนี้ออกล่ากันเถอะ แบบนั้นก็ดี วันนี้ก็ไม่มีอะไรพิเศษให้ทำอยู่แล้ว ข้าเห็นด้วย ทั้งที่เมื่อวานอยากจะออกล่าแท้ๆ ล่าสัตว์กันเถอะ เฟลผู้เฒ่ากร โดราจัง และซุยต่างพูดออกมาแบบนั้นราวกับว่าพวกเขาตัดสินใจแน่วแน่แล้วว่า วันนี้จะทำการออกล่ากันจริงๆ พวกนายพูดแบบนั้นอีกแล้วนะ ก็จริงที่วันนี้เราไม่มีแผนที่จะทำอะไรเลย แต่หากพวกนายออกล่า พวกนายก็จะล่าอะไรที่ตัวใหญ่เหมือนกับเต่ามังกรอีก แบบนั้นไม่ดีแน่ๆ แค่เลวีอาธานที่มีอยู่ตอนนี้เสบียงเราก็มีมากเกินพอแล้ว วันนี้พวกเราอยู่บ้านกันสบายๆชิวๆดีกว่านะ มุโคดะบอกกับสี่สหายจอมตะกะไปเช่นนั้น แต่อย่างไรก็ตาม พวกเฟลยังยืนยันว่า วันนี้จะออกล่ากันให้ได้อยู่ดีทั้งๆที่มุโคดะอยากจะพักผ่อนดื่มกาแฟสบายๆหลังอาหารเช้า แต่อันที่จริงเขาไม่มีแผนการใดสำหรับวันนี้เลย เมื่อวานตอนที่มุโคดะไปที่กิวนักผจญภัย คุณเอลแลนซึ่งเป็นกุญแจสำคัญในการชำแหละเลวีอาธานนั้น พอได้เห็นผู้เฒ่ากรและโดราจัง ก็เกิดอาการคลั่งขึ้นมา จู่ๆเขาก็แสดงนิสัยด้านพิสดารออกมา แล้ววิ่งเข้ามากอดพวกมุโคดะ ช่างเป็นคนที่ไม่รู้จักหนักจักเบาจริงๆ พอเป็นแบบนั้นคุณวิลเลม guild master ของเมืองคาเรลีนาที่บอกว่าจะพักอยู่ที่กิลนักผจญภัยของเมืองหลวง เขาก็ได้มาหามุโคดะที่บ้านเช่า แล้วบอกว่าสิ่งเดียวที่ต้องทำในตอนนี้ คือการชำแหละหัวของเลวีอาธานให้เสร็จ ดังนั้นเจ้าถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไปที่กิลนักผจญภัยแล้ว หรือถ้าจะให้แปลตรงๆจากความหมายของคุณวิลเลม ก็คือห้ามโผล่หัวไปที่กิลนักผจญภัยอีก งานมันจะไม่คืบหน้า นั่นเอง มุโคดะทิ้งหัวของเลวีอาธานให้กับทางกิลนักผจญภัยของเมืองหลวงแล้วเมื่อวาน ดังนั้นมันจึงไม่มีปัญหาใดๆ แม้มุโคดะจะไม่ไปปรากฏตัวที่นั่น ถึงนั่นจะเป็นเรื่องจริง แต่มุโคดะก็รู้สึกไม่ดีมากๆ ทั้งที่เขาไม่ใช่คนผิด แต่กลับถูกปฏิบัติเหมือนเป็นเด็กมีปัญหา แย่ที่สุดก็คือคนที่มีปัญหาจริงๆกลับถูกให้ความสำคัญมากกว่าและเรื่องนั้นจึงทำให้มุโคดะมีเวลาว่างเหลือให้ทำอะไรที่บ้านเช่ามากมายจนกว่าจะชำแหละส่วนหัวของเลวิอาธานเสร็จและนานๆทีมุโคดะก็ได้มีเวลาว่างแบบนี้สักทีเขาจึงอยากจะอยู่สบายๆทุกทีก็คอยตะลอนเที่ยวไปกับพวกเฟลตลอดเวลาแบบนี้จึงเป็นเวลาที่มีค่ามากๆสำหรับมุโคดะเรียกได้ว่าอยากจะยุ่งอยู่กับเวลาว่างของตนเองทั้งวันแต่เรื่องนั้นกลับไม่เป็นดั่งใจของมุโคดะเพราะมีสี่สหายจอมตะกะอยู่การใช้เวลาว่างนั้นเป็นเรื่องน่าเบื่อข้านอนในดันเจียนมากเกินพอแล้วนายท่าน มันสนุกจะตายไปที่ได้ออกไปทำอะไรวุ่นวอกวุ่นวายซุยชอบออกล่ามากกว่าสี่สหายจอมตะกะเห็นต่างจากมุโคดะเช่นนั้นเจ้าพวกนี้กระตือรือร้นมากเกินไปหรือเปล่าเนี่ยเดิมทีมุโคดะก็ชอบใช้ชีวิตแบบ slow life อยู่แล้วดังนั้นเขาจึงอยากจะอยู่เฉยๆบ้างเป็นบางคราวมุโคดะถามกลับพวกเฟลไปว่าไม่มีทางเลือกอื่นเลยงั้นเหรอนอกจากทำตามทางเลือกของพวกนายพอมุโคดะถามออกไปแบบนั้นพวกเฟลก็ตอบแบบจริงใจเลยว่าไม่ใช่แล้วนายท่านไม่ได้นะนายท่านข้าเองก็คิดแบบนั้นซุยก็ว่าไม่เหมือนกัน พอได้ยินคำตอบนั้นจากทุกคนมุโคดะก็รู้สึกผิดหวังมากคำตอบของพวกเขานั้นช่างจริงใจเหลือเกินพอไม่มีทางเลือกมุโคดะจึงตัดสินใจพูดออกไปแบบไม่เต็มใจว่างั้นก็ไปกันเถอะแล้วมุโคดะก็ถูกเฟลผู้เฒ่าก่อนโดราจังและซุยเล็งเล้าให้ออกไปข้างนอกพากันกระตือรือร้นมากที่จะออกล่ากันในวันนี้ภาพตัดมาที่พวกมุโคดะที่กำลังเดินไปตามถนนในเมืองหลวงมุโคดะถามพวกเฟลทางโทรจิตว่าพวกนายตัดสินใจแล้วเหรอว่าจะไปที่ไหนกันมุโคดะกล่าวถามเช่นนั้นก่อนจะคิดว่าตามปกติแล้วเราควรจะมุ่งหน้าไปประตูทิศฝั่งตรงข้ามประตูหลักของเมืองหลวงทว่าตอนนี้กลับต่างออกไปเฟลบอกว่าที่ที่จะออกล่ากันในครั้งนี้เราควรออกจากประตูนี้แหละถูกแล้วผู้เฒ่าก่อนก็บอกว่าข้าเองก็คิดแบบนั้นเหมือนกันนะนายท่านมุโคดะจึงถามว่าตรวจสอบละเอียดแล้วเหรอผู้เฒ่าก่อนผู้เฒ่าก่อนก็ตอบว่าทั้งข้าทั้งโดลาไม่ได้ทำการป้องกันบนท้องฟ้าโดยเปล่าประโยชน์หรอกนะจุดหมายปลายทางของพวกเรานั้นเป็นสถานที่เดียวกับที่ข้าได้เห็นและจำมันได้จากบนท้องฟ้าผู้เฒ่ากรบอกเช่นนั้นขณะที่บินอยู่บนท้องฟ้าในตอนเฝ้าอารักขาการชำแหละเลวิอาธานผู้เฒ่ากรและโดราจังก็คอยเฝ้าดูทุกอย่างจากบนท้องฟ้าด้วยเช่นเดียวกันและเช่นเดียวกับพื้นที่ล่าเต่ามังกรคราวที่แล้วดูเหมือนว่าพื้นที่ล่านี้จะเป็นสถานที่ที่ผู้เฒ่ากรรู้จักดีโดราจังก็บอกว่ามันดูน่าตื่นเต้นมากพอข้าได้ยินเรื่องนี้จากกรจิข้าก็เลยคิดว่ามันน่าสนใจมากเลยทีเดียวโดราจังพูดเช่นนั้นพร้อมกับแสดงอาการตื่นเต้นโดยการบินตีลังกากลางอากาศ พอได้ยินแบบนั้นมุโคดะก็รู้สึกเป็นกังวลมาก เขารู้สึกแย่กับเรื่องนี้มากจริงๆ ตอนนั้นซุยก็ถามขึ้นมาว่ามันเป็นสถานที่ที่น่าสนใจงั้นเหรอ โดราจังก็บอกว่าใช่แล้วล่ะซุย มันมีตัวที่ค่อนข้างดุร้าย คล้ายๆกับ Earth Dragon ประมาณนี้อยู่ และยิ่งไปกว่านั้นยังมีอสูรทุกประเภท ทั้งตัวใหญ่ ทั้งตัวเล็ก และบางทีก็อยู่กันเป็นกลุ่มบ้าง โดราจังบอกเช่นนั้น พอได้ยินซุยก็ร้องออกมาว่าว้าว ซุยจะล่าให้เยอะๆเลย โดราจังกับซุยพูดคุยกันอย่างสนุกสนานเช่นนั้น แต่ว่าเนื้อหาของมันทำให้มุโคดะยิ่งเป็นกังวลมากขึ้นไปอีก ตัวที่เหมือนกับ Earth Dragon ดุร้ายนั้น คืออะไรกันแน่ มีทั้ง monster ตัวใหญ่ มีทั้ง monster ตัวเล็ก และ monster ที่อยู่กันเป็นกลุ่มด้วย นั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้มุโคดะเริ่มจะถอดใจแล้ว มุโคดะพยายามที่จะแสดงสีหน้าลำบากใจให้ทุกคนเห็น แต่ทว่ากลับไม่มีใครสนใจมุโคดะเลย ผู้เฒ่ากรบอกว่า นั่นเป็นสถานที่ที่น่าสนใจ มันแตกต่างจากพื้นที่ล่าที่ข้าเคยไปมาก่อนอย่างสิ้นเชิง แต่ถ้าเป็นเฟลข้าคิดว่าเขาคงน่าจะเคยไปมาก่อน พอได้ยินผู้เฒ่าก่อนพูดแบบนั้น เฟลก็ถามว่าสถานที่ที่ดูแตกต่างอย่างสิ้นเชิงงั้นเหรอ แถมยังเป็นพื้นที่ล่าที่เจ้าไม่เคยไปเนี่ยนะ ผู้เฒ่าก่อนก็บอกว่า ถูกต้องแล้ว ลองมองบนภูเขาสิ จากที่นี่ก็สามารถเห็นได้ มันมีถ้ำอยู่บนยอดเขาใช่ไหมล่ะ เฟลจึงพึมพำว่า ยอดเขางั้นเหรอ อ๋อ ตรงนั้นนั่นเอง ว่าแล้วเฟลก็พยักหน้าให้กับคำกล่าวของผู้เฒ่ากร พอเห็นปฏิกิริยาของเฟลเป็นแบบนั้น ผู้เฒ่ากรก็บอกว่า เป็นพื้นที่ล่าที่น่าสนใจใช่ไหมล่ะ เฟลจึงบอกว่า ปัญหาของมันคือ ไม่ค่อยมีเนื้อที่อร่อยมากนัก ผู้เฒ่ากรก็บอกอีกว่า ถึงแบบนั้นมันก็น่าสนใจ แม้จะไม่มีเนื้อที่รสชาติดีมาก แต่ก็ใช่ว่าจะไม่ใช่สถานที่ที่ล่าได้อย่างสนุกสนาน จากนั้นโดราจังก็พูดว่า ใช่แล้ว มันน่าสนใจสำหรับการเป็นพื้นที่ล่าไม่ใช่เหรอ ซุยเองก็บอกว่า สถานที่พิเศษ สี่สหายจอมตะกะพากันคุยกันเช่นนั้น มุโคดะจ้องไปที่เฟล และผู้เฒ่าก่อนที่คุยกันถึงเรื่องที่ดูอันตรายมากๆ มุโคดะจึงถามออกมาว่า ที่นั่นมีอะไรพิเศษงั้นเหรอ เฟลก็บอกว่าคิดว่าหากเจ้าได้ไปที่นั่น เจ้าก็น่าจะได้พบอสูรมากมายที่เจ้าไม่เคยเห็นมาก่อน แถวนี้แน่นอน ผู้เฒ่าก่อนก็บอกอีกว่า นั่นสินะ อาจจะได้เห็นอสูรที่อาศัยอยู่ที่นั่น แตกต่างไปจากปกติอย่างสิ้นเชิง แต่ในแง่ของความพิเศษ นายท่านคงอาจจะเคยเห็นมาแล้ว มันคล้ายๆกับพื้นที่ล่าที่อยู่สูงเสียดฟ้า ข้าเคยพานายท่านไปมาก่อนแล้วครั้งหนึ่ง มันมี monster พิเศษอยู่ที่นั่นมากมาย พอผู้เฒ่ากรบอกแบบนั้น เฟลก็พูดเสริมขึ้นมาว่า โอ้ใช่แล้ว มีทั้งอสูรกลายพันธุ์หลากหลายชนิดที่นั่นด้วย สถานที่นั้นมีแต่ monster ที่แตกต่างจากปกติแน่นอน พอได้ยินผู้เฒ่าก่อนและเฟลบอกแบบนั้น มุโคดะก็คิดว่าที่นั่นเป็นพื้นที่ที่อยู่สูงเสียดฟ้า มี monster กลายพันธุ์และยังเป็นสถานที่ที่พิเศษ หรือว่าที่นั่นจะเป็น เบฮิมอสไม่นะ ป่าบนท้องฟ้า ดาวยูเรนัสงั้นเหรอ หลังจากมุโคดะคิดได้แบบนั้น เขาก็บอกกับทุกคนไปว่า ใช่แล้วพวกเราไปที่อื่นกันเถอะพ่อมุโคดะพูดขึ้นเช่นนั้นสี่สหายจอมตะกะก็พากันพูดว่า เดี๋ยว เมื่อกี้เจ้าว่าอะไรนะ ถูกต้องแล้วนายท่าน นายท่านพูดเรื่องอันใดกันแน่ เออใช่ แล้วจะเปลี่ยนสถานที่ทำไมล่ะฟะนั่น ใช่แล้วไปล่ากันเถอะสี่สหายจอมตะกะบอกแบบนั้น มุโคดะจึงพูดว่า โดลาจัง ฉันคิดว่ามันไม่สนุกเลยนะ รับรองได้เลย ว่ามันเป็นสถานที่ที่คล้ายกับดาวยูเรนัสนั่นใช่ไหมล่ะ มันมีแต่ที่ที่อันตรายทั้งนั้นเลยนะ พวกนายจำไม่ได้งั้นเหรอว่าเตาเวทมนต์ของฉันก็พังเพราะสถานที่นั้น มุโคดะกล่าว เขามีความทรงจำที่เลวร้ายกับสถานที่พิเศษ มีทั้งอสูรร้ายตามไล่ล่า และเต่าเวทมนต์ถูกทำลายด้วย ในตอนที่มุโคดะคิดแบบนั้น เฟลก็พูดขึ้นมาว่า เจ้าไม่มีเวลาปฏิเสธแล้ว เพราะเมื่อเจ้าออกจากประตูมาแล้ว พวกเราก็สามารถกระโดดขึ้นไปบนหลังของผู้เฒ่าก่อนได้ทันทีเลย ไม่มีเวลาให้เปลี่ยนแผน เฟลพูดแบบนั้นแล้วมุโคดะก็ได้รู้ตัวสักทีว่าตนได้เดินออกมาจากประตูเมืองแล้วจริงๆ ตอนนั้นเองที่เฟลหยุมหัวมุโคดะที่กำลังตกตะลึงเหวี่ยงขึ้นไปบนหลังของผู้เฒ่าก่อน พอมุโคดะตกลงบนหลังของผู้เฒ่าก่อนเสร็จทุกคนก็ปีนตามมุโคดะขึ้นไปทันที ก่อนที่เฟลจะตะโกนบอกผู้เฒ่าก่อนว่าผู้เฒ่าก่อนทุกคนขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว ซึ่งผู้เฒ่าก่อนก็ตอบรับว่า ไปกันเลยนะ ว่าแล้วผู้เฒ่าก่อนก็เริ่มออกบินพร้อมกับขยายร่างใหญ่ไปด้วย กว่ามุโคดะจะหายตกใจก็ไม่ทันการเสียแล้ว ไม่นะ ไม่เอาที่แบบนั้น ไม่เอาดาวยูเรนัส ไม่เอาที่ที่เหมือนกับดาวยูเรนัส มุโคดะได้แต่กรีดร้องออกมาเช่นนั้น ขณะบินขึ้นไปบนท้องฟ้าไกลเรื่อยๆ แต่แน่นอนว่าเสียงกรีดร้องของเขาไม่มีประโยชน์เลย แล้วสุดท้ายที่หมายของพวกเขาจะเป็นที่ไหนกันนะ แล้วก็จบตอนที่ 32 ของการสรุปเนื้อหานิยายแปลมั่วเรื่อง สกิลสุดพิสดารกับมื้ออาหารในต่างโลก หากข้อมูลมีข้อผิดพลาดประการใด เพื่อนหมีก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆทุกคนเอาไว้ด้วยนะครับ สามารถคอมเมนต์ติชม แนะนำหรือคอมเมนต์ข้อมูลที่ถูกต้องไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย